เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณโม ซึ่งชอบตกปลามาก ตอนคุณโมไปตกปลาณสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อต้นเดือนธันวาที่ผ่านมา ตกปลาเจอผี คุณโมเล่าให้ฟังว่า ย้อนไปวันนั้นได้ไปตกปลาเก๋าคนเดียว เมื่อพอถึงที่หมาย ซึ่งใช้ระยะทางเดินเกือบ1 กิโล สองข้างทางก็จะมืดนิดหน่อย ด้วยความที่เป็นสถานที่ต้องห้าม จึงต้องเดินไปแบบมืดๆ เพราะกลัวคนเห็น เลยไม่ได้เปิดไฟฉาย ในระหว่างเดินไป ก็ไม่ได้รู้สึกกลัว แต่รู้สึกตื่นเต้น และอยากไปให้ถึงหมายเร็วๆ เลยไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น และเมื่อถึงที่หมายก็วางอุปกรณ์ตกปลาและของลง และทำการตกปลา ขณะที่ตกปลาอยู่นั้น จู่ๆ ก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่มองมาทางเขา จึงหันกลับไปมอง แต่ก็กลับไม่เจออะไร แต่ด้วยความที่คุณโมเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องนี้อยู่แล้ว ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติ เมื่อยิ่งดึกขึ้น ความน่ากลัวบวกกับความเงียบ บรรยากาศเริ่มหนาว คุณโมจึงเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ และได้พูดว่า
ปลาตัวใหญ่ๆอยู่ไหนหมดนะ
และจึงได้พูดลอยๆอีกว่า
ถ้าได้ปลาตัวใหญ่ๆ จะเอาน้ำแดงมาถวาย
หลังจากพูดจบได้ไม่นาน คนที่แขนก็ลุกซู่ ทั้งๆที่ใส่เสื้อกันหนาว และบริเวณหลังก็หนาวเย็นแบบสัมผัสได้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหลัง ไม่นานนัก ปลาก็ติดเบ็ด และได้ตัวในที่สุด ด้วยความที่ดีใจที่พอปลาติดเบ็ด จึงลืมเรื่องขนลุกไปชั่วขณะ แต่เขาผู้จ้องมองนั้นไม่ลืม เมื่อตกปลาไปเรื่อยๆ แล้วหางตาก็ดันมองไปเห็นอะไรดำๆตะคุ่มตะคุ่มอยู่ไม่ไกล ด้วยความสงสัยจึงหันไปมองแบบรวดเร็ว มือนี่แข็งเลย ทั้งตกใจทั้งกลัว เพราะภาพที่เห็นตรงหน้าคือ มีคนใส่เสื้อเชิ้ตสีมนๆ ที่ตัดกับแสงจันทร์ สูงราวๆ170 ลอยทะลุเข้าหินไป ตกใจก็ตกใจ แต่ก็เข้าข้างตัวเองว่าคิดว่าตาฝาด เลยไม่ได้สนใจ แต่ในใจคิดแล้วแหละว่า เอาแล้วไง ด้วยความดื้อด้านจึงตกปลาต่อ ทำเป็นไม่สนใจ และทุกครั้งที่สัมผัสได้ว่ามีคนนั่งมอง ยืนมอง ก็จะหันไปมอง เจอบ้างไม่เจอบ้าง แต่สัมผัสได้ว่าเขาคงดูเราอยู่ อ้อ ลืมบอกไปว่าที่ตกปลาไม่มืดมากนัก เนื่องจากมีแสงจากพระจันทร์ เลยไม่ได้เปิดไฟของตนเอง และเมื่อเวลาล่วงเลยมาดึก ดึกเท่าไหร่ไม่รู้ได้ จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเดินตกร่องหิน เสียงค่อนข้างดังเลย จึงหันไปมอง ปรากฏว่าไม่มีอะไร แต่ตำแหน่งที่ตกนั้นอยู่ห่างประมาณ2 วาได้ ใจก็อยากหันไปมอง ตอนได้ยินเสียง แต่ก็ดูหนังผีเยอะ ว่าถ้าหันไปแล้ว จะเจอคนอยู่ข้างหลังแบบชนหน้าเต็มๆ เลยไม่ได้หันไป พอเวลาผ่านไปได้ 2-3 นาที เลยหันไปมอง แต่ก็ไม่เจออะไร คืนนั้นก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง พอเห็นเรือตกปลาอยู่ใกล้ๆ เพียง 500 เมตร ก็ยังอุ่นใจ ก็ยังคงตกปลาไปเรื่อยๆ จนเมื่อถึงเวลาตีสี่กว่า ก็เก็บของกลับบ้าน และบาปบุญมีน้ำแดงแฟนตาขวดเล็ก อยู่ในกระเป๋าเป้ จึงเอาออกมาเปิดฝา และบอกว่า นี่นะครับน้ำแดง มากินกันได้เลย เปิดฝาให้แล้ว แต่ด้วยความกลัว เราก็เลยเปิดทิ้งไว้กลางแจ้ง ที่แสงจันทร์ส่องสว่าง ไม่กล้าเอาไปวาง ตรงที่เจอ คนพุ่งหายเข้าไปในหิน แถวโคนต้นไม้ และได้เดินกลับจากที่ตกปลามาที่รถ ซึ่งระยะทางอย่างที่บอกว่าเป็นกิโล ช่วงที่เดินมาก็มีต้นไม้ทึบบ้าง เงาต้นไม้ไม่บังแสงไฟ มีบางช่วงก็มืดบ้าง แต่เสียวหลังตลอดเลย จึงรีบเดินจนมาถึงรถ และออกรถไปในที่สุด วันรุ่งขึ้น ด้วยความคาใจ และบวกกับความอยากตกปลาอีก เลยกลับไปที่เดิม แต่สิ่งที่ห้ามใจเราไม่ได้คือ มองไปดูน้ำแดงที่เราเปิดทิ้งไว้ มันได้หายไปแล้ว แต่เราก็คิดว่า น้ำขึ้นสูง อาจจะพัดมันหายไปก็ได้ เข้าข้างตัวเองสุด หลังจากตกปลาไม้แรก ตัวเบ็ดได้ติดหิน ขาด และตัวที่สองที่สามก็ขาด เหนื่อยมากกับการต่อสายช็อค และได้อุทานว่า
มันไม่เคยติดนะ จะแกล้งกันทำไมวะ
และเมื่อพูดจบก็ไม่ติดหิน แต่ไม่มีปลางับเหยื่อเลย จึงได้เดินกลับไปลองดูอีกฝั่ง ก็เสียเหยื่ออีก 2-3 ตัว ปลาไม่กิน ปลางับก็ไม่ได้ตัว แต่อุปสรรคเยอะมาก แต่เมื่อคืนไม่รู้สึกถึงสิ่งน่ากลัว จนเมื่อถึงเวลากลับบ้าน เนื่องจากปลาไม่กิน ในเวลาราวๆ 5 ทุ่ม ขณะเดินกลับนั่นเอง จึงเปิดไฟฉายนำทาง ก็เดินตามแสงไฟไปเรื่อยๆ พอมาถึงต้นไม้ ซึ่งมีทั้งต้นสนและต้นไม้ต่างๆ อยู่ดีๆ ต้นไม้ก็เหมือนมีลิงเขย่า โดยความที่เตรียมใจไว้แล้ว จึงไม่ตกใจ เดินต่อไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าไปหนึ่งแต่กลับสอง ตามมาติดๆเลย ขนนี่ลุกเกลียวไปหมด เลยเอาเบ็ดมาพาดบ่า และก็อีกมือก็ถือไฟฉาย เพราะอย่างน้อยก็น่าจะช่วยให้เขาห่างได้ แต่นั่นก็ไม่จบ เพราะเดินได้สักพัก ปลายคันเบ็ดเหมือนติดกับต้นไม้ แล้วมันก็ดึงกลับ เลยหันไปมอง แต่ก็ไม่เจอการเกี่ยวกิ่งไม้ ที่เราเดินผ่านมาเรางงมาก เพราะคันตีเหยื่อปลอม เวลาเก็บกลับบ้าน ไม่มีใครใส่เหยื่อไว้ และทางที่เดินก็สามารถเดินผ่านได้สบาย ไม่ได้มุดหรือลอด ดังนั้นคันจะติดกับอะไร ก็ยากอยู่ ใจนี่อยากจะวิ่งมาก แต่ไม่เอาดีกว่า กลัวเขารู้ว่าเรารู้ จึงรีบเดินมาจนถึงรถ หลังจากขึ้นรถได้ รถถูกขับออกมา แต่รู้สึกว่ารถมันหนัก และออกตัวแปลกๆ เมื่อได้ตรงที่มีแสงไฟ รู้สึกได้เลยว่ารถปกติ และกลับมาถึงบ้านในที่สุด หากท่านใดมีประสบการณ์พบเจอเรื่องราวน่ากลัวขนลุก ก็คอมเมนต์กันมา หรือมาแชร์กันได้ที่ใต้คลิป และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครบ 1,000 ซับ ทางเพจ See the Ghost 3 สัมผัสพิเศษ และบนช่อง YouTube See the Ghost Official อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทั้งทาง YouTube และทางเพจกันเยอะๆนะคะ